สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยครับ คลิปนี้คนเกษตรมือใหม่นะครับผม วันนี้เราก็จะมาติดตามดู ในเรื่องของโคนต้นทุเรียนที่เป็นแอ่งกระทะนะครับ เป็นแอ่งกระทะเป็นเหมือนจานนะครับ ว่าช่วงที่ฝนตกหนักๆนะมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบรากหรือว่าระบบเรื่องน้ำโคนต้นหรือเปล่านะครับ ก็ เมื่อเช้าเนี่ยฝนก็ตกนะครับเพิ่งหยุดตกไปนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีแสงแดด อุ่นๆขึ้นมานะครับ แต่ก็จะมีก้อนเมฆนะครับก้อนเมฆบ้างนะครับนี่มันจะเริ่มมี แสงแดดบ้างนะครับทุเรียนก็จะเริ่มสังเคราะห์แสงนะครับเนี่ย ก็ทุเรียนต้นนี้ก็อายุได้2 ปีแล้วนะครับ2 ปีกับอีกไม่กี่วันนะครับก็ปลูกไว้เมื่อวันที่ 28 มิถุนายนปี 63ก็ผ่านมาก็ 28 มิถุนายนปี 65 เนี่ยก็ครบ 2 ปีแล้วก็เข้าสู่ปีที่ 3 อย่างนี้นะครับ ก็เป็นการปลูกไว้แบบยกโคกนะครับ แต่ก่อนผมยกโคกไว้สูงนะครับเพื่อนๆยกโคกไว้สูงนะครับนี่ครับประมาณ 40 เซนนะครับต่อมาก็ได้นำดินมาถมพื้นนะครับถมระดับดินเดิมเนี่ยสูงขึ้นมา มันก็เลยดูมันต่ำนะครับ ตรงนี้ถ้าตัดหญ้าออกก็ตรงสปริงเกอร์ต้นนี้นะครับ ความสูงของโคกก็จะอยู่ที่ประมาณ 15 เซนนะครับ ส่วนฝั่งโน้นก็จะเกือบ1 ฟุตนะครับเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นที่ลาดเทลงไปนะครับมันก็ ไม่มีปัญหาเรื่องการระบายน้ำเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็เชื่อว่าหลายๆคนหลายๆท่านที่ปลูกทุเรียนมือใหม่ก็ อาจจะเจอปัญหานี้อยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่ว่าโคนต้นทุเรียนเป็นแอ่งกระทะนะครับ แล้วเราจะไปดูกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับเป็นไงบ้างนะครับนี่ครับ ดูที่โคนต้นเลยนะครับ นี่ครับ ก็ผ่านมา2ฝนแล้วนะครับต้นนี้นะครับ นี่ครับ ก็คือการยกโคก การปลูกนะครับที่ผมปลูกไว้ต้นนี้แรกๆผมก็ยกแค่1 นิ้วนะครับยกให้มันเหนือกว่า โคกที่เราทำไว้นะครับ มันอาจจะมีการยุบตัวบ้าง ก็เหตุผลหนึ่งอีกเหตุผลนะครับก็คือเป็นการตัดหญ้านะครับตัดหญ้าออกนะครับ พอหญ้ามันย่อยสลายกลายเป็นดินเนี่ยมันก็เลยทำให้ ตรงนี้มันสูงขึ้นนะครับเพื่อนสูงขึ้นกว่าโคนต้นนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณต่ำลงไปเนี่ยประมาณเกือบ3 เซนนะครับ3 เซนนี่ครับ 3 เซนติเมตรนะครับ การระบายน้ำเนี่ยก็คือว่าถ้าเราได้ยกโคกนะครับถ้าเราได้ยกโคกแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็จะไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการเสด็จน้ำเนี่ย ตรงที่มันสูงกว่าเนี่ยถ้าฝนตกหนักๆหรือว่าเราให้น้ำนะครับเราให้น้ำไปเนี่ย ตรงนี้มันก็จะ ความชื้นก็จะลดลงไปนะครับพอลดลงไปถึงระดับตรงนี้ ตรงนี้มันก็จะเริ่มแห้งนะครับเริ่มจะหายไปเหมือนกันนะครับมันก็สู่ที่ต่ำนะครับมันก็เลยไม่มีปัญหานะครับเพื่อนๆการปลูกทุเรียนมันก็ไม่มี ผิดไม่มีถูกนะครับ ทุเรียนบางต้นที่ปลูกไว้ที่ต่ำเนี่ยมันก็โตได้นะครับ ตรงนั้นมันอาจจะเป็นที่ระบายน้ำได้ดีนะครับ มันจึง ไม่มีปัญหาในเรื่องของโคนต้นรากเน่าโคนเน่าคอเน่าคอดินเน่าอย่างนี้นะครับมันจะไม่มี ตรงนี้ก็เป็นการยกโคก ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับก็ ส่วนมากที่ผมทำคลิปหลังๆมาผมจะยกตุ้มดินนะครับยกให้เหนือระดับดินเดิมเนี่ยที่ยกโคกไว้เนี่ย3 นิ้วนะครับ3 นิ้วเลยนะครับเพื่อป้องกันนะครับเกี่ยวกับตรงนี้นะครับมันจะเป็นการบริหารจัดการที่ง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับเพื่อน ถ้าทุเรียนของเพื่อนๆนะครับเป็นแอ่งกระทะอย่างนี้นะครับการแก้ไขนะครับมันก็จะเป็นขั้นเบสิกพื้นฐานนะครับก็คือว่า ถ้ามันเป็นอย่างนี้เราก็ควรจะขุดนะครับ ขุดคลองนะครับทำเป็นคลองเล็กๆนะครับให้น้ำตรงนี้มันระบายออกได้ไวอย่างนี้นะครับมันก็จะไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเป็นการปลูกทุเรียนที่เสมอพื้นนะครับเสมอพื้นโดยการที่ว่าไม่ยกโคกอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นที่สูงอยู่แล้วมันก็จะไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ก็พูดในเรื่องของปลูกเสมอพื้นนะครับถ้ามีปัญหาแล้วก็ขุดรอบๆทรงพุ่มนะครับ ทุเรียนเล็กนะครับขุดรอบๆทรงพุ่มเนี่ยลงไปสักหนึ่งหน้าจอบนะครับขุดแล้วก็ระบายดินออกไปนะครับเอาดินออกไปให้มันต่ำนะครับมันจะช่วยในการเสด็จน้ำได้ไวขึ้นนะครับเพื่อนๆมันก็จะไม่มีปัญหานะครับ ถ้ามันเป็นรากเปื่อยรากเน่าเนี่ยอย่างนี้นะครับ ผลของการที่ว่าแบบนี้มันก็จะส่งผลขึ้นสู่ยอดนะครับ พอเน่าแล้วก็มันนำธาตุอาหารขึ้นสู่ ยอดหรือใบเนี่ยไม่ได้เนี่ยมันก็จะทำให้ใบเนี่ยยอดมันเน่าได้นะครับเพื่อนมันก็จะประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับว่าปลูก1 นิ้วเนี่ยผมว่าไม่พอนะครับก็ควรจะยกที่3 นิ้วขึ้นไปนะครับถ้าเป็นการยกโคกนะครับ มันจะบริหารได้ดีกว่านะครับเพื่อนนี่นะครับ วันนี้ก็มาติดตามในส่วนตรงนี้นะครับเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนที่ว่าเป็นแอ่งกระทะ ต้นนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเป็นการยกโคกนะครับยกโคกมันเลยการเสด็จน้ำมันก็เลยดีกว่านะครับ นี่ครับ ตอนนี้แสงแดดก็เริ่มขึ้น แดดก็เริ่มมีเนี่ยทุเรียนก็เริ่มสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับ ตอนนี้นะครับเนี่ย มีฝนแล้วก็มีแดดเนี่ยมันก็ช่วยได้นะครับเขาจะชอบนะครับ ฝนตกหนักๆก็ไม่มีปัญหานะครับ เกี่ยวกับการยกโคกนะครับ ก็พยายามทำให้มันสูงขึ้นนะครับตรงโคนต้นนะครับเพื่อน ทุเรียนมือใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้คนเกษตรมือใหม่สวัสดีครับผม สวัสดีครับ